สวัสดีครับผมอาจารย์ราชกิจ กรกัมปนาทนะครับชื่อเล่นชื่ออาจารย์โยบนะครับ ก็วันนี้จะมีโอกาสได้ เล่าคำพยานชีวิตนะครับจริงๆแล้วผมเติบโตในครอบครัวคริสเตียนนะคุณพ่อคุณแม่เป็น คริสเตียนตั้งแต่ผมเกิดมานะครับแล้วก็ได้เรียนรู้อยู่ในคริสตจักรตลอดเวลานะครับและสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนจะต้องเจอเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือคนที่ไม่ใช่คริสเตียนก็คือว่าวันหนึ่งเราต้องตัดสินใจว่าทำไมเราถึงเชื่อพระเจ้าองค์นี้ทำไมเราถึงเลือกที่จะ เชื่อว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้และยิ่งใหญ่ จริงๆแล้ว เริ่มต้นจากตั้งแต่ผมเกิดเลยนะครับเป็นสิ่งที่อัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือว่าสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีอุลตราซาวด์ แล้วก็คุณพ่อได้อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าได้บอกว่าจะได้ลูกชายนะครับแล้วก็ให้ตั้งชื่อว่าโยบ นะครับ ตอนแรกคุณพ่อก็อธิษฐานว่าทำไมต้องชื่อโยบนะครับแล้วพระเจ้าก็ตอบสั้นๆบอกว่า วันหนึ่งชีวิตครอบครัวของผมจะต้องเป็นเหมือนโยบ นะครับแล้วก็ให้ชื่อจริงด้วยนะครับว่าให้ชื่อราชกิจนะครับเพราะว่า เป็นบุตรหัวปีนะครับลูกชายคนนี้ต้องรับใช้พระเจ้าแล้วเขาจะเป็นผู้รับใช้ในอนาคตนะครับนั่นเป็นสิ่งที่คุณพ่อก็เล่าให้ผมฟังตั้งแต่ผมเกิดจนโตนะครับเป็นคำพยานแรกในชีวิตผมเป็นคำพยานชีวิตแรกในชีวิตผมเลยที่ตอกย้ำว่าพระเจ้าอัศจรรย์นะครับตั้งแต่เกิดมาก็รู้เลยว่าพระเจ้าอัศจรรย์เพราะว่าพระองค์บอกทั้งเพศบอกทั้งชื่อนะครับและที่สำคัญมากนั้นคือเป็นอย่างนั้นจริงๆครับชีวิตครอบครัวผมรับใช้พระเจ้าทุ่มเทเสียสละในการรับใช้พระเจ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมบุกเบิกฟื้นฟูในหลายคริสตจักรในภาคอีสานนะครับตั้งแต่ผมเด็กๆก็ทุกๆวัน ก็จะต้องเดินทางไป ทุกๆวันศุกร์นะครับคือวันศุกร์ก็จะเดินทางไปอีสานนะครับแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ก็จะไปเทศนาสั่งสอนประกาศนะครับแล้วก็จะกลับมาเช้าวันจันทร์เป็นอย่างนั้นประจำตลอดหลายปีที่ผมเป็นเด็กนะครับแล้วก็ อยู่มาชีวิตครอบครัวผมก็เป็นอย่างที่พระเจ้าบอกจริงๆนะครับก็คือเด็กๆก็เป็น ออกจากแนวลูกคุณหนูนะครับคุณพ่อคุณแม่ทำโรงงานนะครับกระปุกออมสินทำโรงงาน gift shop นะครับก็ค่อนข้างมีฐานะนะครับอยู่สบายมาตลอดแล้ววันหนึ่งก็บททดสอบนั้นก็มาถึงจริงๆนะครับทุกอย่างก็เมื่อผ่านปี 2540 นะครับปี 40 หรือว่ายุคฟองสบู่นั่นเองนะครับก็ทำให้ธุรกิจหลายอย่างล้มระเนระนาดแล้วก็ครอบครัวผมเป็นครอบครัวหนึ่งที่ก็ล้มลงไปด้วยนะครับทำให้ แต่ว่าด้วยชื่อที่พระเจ้าบอกไว้ทำให้เราในครอบครัวมองหน้ากันแล้วก็บอกว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกแล้วว่าจะเกิดขึ้นทำให้เราทุกคนยังมั่นคงในพระเจ้าได้จนถึงทุกวันนี้นะครับจนถึงผมก้าวเข้าสู่วัยรุ่น เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตว่าถามตัวเองว่าทำไมเราถึงเป็นคริสเตียนถามตัวเองว่าทำไมเราถึงเชื่อพระเจ้าองค์นี้นะครับ คำตอบก็ได้จากชีวิตของเราที่เดินกับพระเจ้ามาตลอดสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ผมมีเพื่อนมากมายครับที่นับถือศาสนาต่างๆนะครับทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ไม่ว่าทุกคนที่ผมรู้จักไม่มีใครสักคนเดียวที่สามารถประพฤติได้ตามหลักศาสนา ที่ตั้งไว้ให้เราทำ นะครับแม้กระทั่งศีล5ข้อตั้งแต่ผมเรียนจนจบมาจนทำงานจนมารับใช้พระเจ้ายังไม่มีสักคนหนึ่งเลยที่ผมรู้จักที่สามารถรักษาศีล5ได้นะครับอันนี้เป็นการยอมรับจากตัวเพื่อนๆผมเองจากตัวคนที่ผมรู้จักเองทุกคนว่าเขาเองตั้งแต่เกิดมาเขาไม่สามารถทำได้จริงๆแม้กระทั่ง5ข้อ ถ้ากฎเกณฑ์5ข้อนี้เพื่อแลกกับการไปสวรรค์แล้วคนยังทำไม่ได้นั่นแสดงว่าไม่มีใครสักคนเดียวครับบนโลกนี้ที่จะเอาตัวเองรอดไปสวรรค์ได้เพราะว่าแค่5ข้อ ง่ายๆเรายังทำไม่ได้เลยนะครับงั้น สิ่งที่หลักการพระเจ้าจึงเป็นหลักการที่ผมคิดว่ายุติธรรมที่สุดนะครับเป็นสิ่งที่เราทุกคนไม่ได้ไปสวรรค์ด้วยการอวดอ้างด้วยความสามารถด้วยสิ่งที่เราทำได้นะครับมีหลายคนบอกว่าทำดีได้ไปสวรรค์นะครับก็ทำดีเท่าไหร่จะต้องไปได้ไปสวรรค์นะครับคนเราทำดีไม่เท่ากันเอามาตรฐานตรงไหนวัดว่าเกณฑ์ไหนว่าผ่านไม่ผ่านนั้นผมก็ถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองแล้วก็ได้คำตอบที่อยู่ในพระเจ้าเสมอนะครับพระเจ้าพระคัมภีร์ตอบคำถามทุกคำถามของผมได้เสมอว่าพระคัมภีร์บอกไว้ว่าเรารอดด้วยความเชื่อและด้วยพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยการกระทำของเรา นะครับพระคุณมาจากพระเจ้าเปรียบเสมือนกับ เรา รู้จักเจ้าของบ้าน นะครับมีเจ้าของบ้านท่านหนึ่งที่ชวนเราไปร่วมงานอาจจะเป็นงานวันเกิดงานปาร์ตี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็เข้าบ้านนั้นนะครับอาจจะมีบางคนที่เรารู้ว่าเขานิสัยไม่ดี เรารู้จักเขาเป็นงานส่วนตัว นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถจะห้ามเขาว่าห้ามมาบ้านนี้นะเพราะว่านั่นไม่ใช่บ้านของเราใช่ไหมครับแต่เจ้าของบ้านก็คือเปรียบเหมือนพระเจ้าที่อนุญาต นะครับให้ทุกคนสามารถเข้ามาในบ้านหลังนั้นคือแผ่นดินสวรรค์ได้ถ้าคนคนนั้นยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและคนคนนั้นยินดีที่ยอมรับ เจ้าของบ้านนะครับนั้น เป็นภาพสะท้อนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นหลักที่ยุติธรรมที่สุดในการที่เราคนใดคนหนึ่งจะมีสิทธิ์ได้ไปสวรรค์ยุติธรรมสำหรับคนที่เกิดมารวยจนเกิดมาปกติผิดปกติคนที่ มีโอกาส เกิดมาแล้วมีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นอย่างมากมายนะครับนั่นก็เป็นหลักข้อเชื่อข้อหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเส้นทางในการเชื่อหรือการเป็นคริสเตียนในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นความจริงก็คือชีวิตครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับคริสเตียนคือชีวิตที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงแม้ว่าหลักศาสนาทุกศาสนาจะสอนให้คนเป็นคนดีและคนเองก็พยายามทำตามหลักศาสนาอย่างเต็มที่แล้วแต่มีหลักของศาสนาเดียวครับที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้จริงๆนั่นคือหลักของพระวจนะพระเจ้า หลักของคริสเตียน ทุกคนที่มาเชื่อพระเจ้าชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงนั่นเป็นสิ่งที่ผมเห็นมาตลอดเกือบ30 ปีในชีวิต นะครับที่ดำเนินชีวิตอยู่ในพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า คริสเตียนความเชื่อในพระเจ้านั้นแตกต่างจริงๆนะครับนะ หลายคนพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ผมมีเพื่อนหลายคนที่ติดบุหรี่ติดเหล้าอยากจะเลิก แต่ก็เลิกไม่ได้หลายครั้งพยายามแล้วพยายามอีกก็กลับมา สู่วงจรเดิมก็คือกลับไปกินสูบบุหรี่ทานเหล้าเหมือนเดิมนะครับทำสิ่งที่ไม่อยากจะทำนะครับคุยกันอีกทีอีกทีก็ปรึกษาว่าอยากจะเลิกอยากจะไม่อยากทำเดี๋ยวก็เลิกไม่ได้สักทีนะครับแต่ในพระเจ้า ในหลักศาสนาคริสต์หรือว่าในการดำเนินชีวิตตามหลักการพระเจ้านั้นเป็นศาสนาเดียวเลยครับที่ผมเห็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว กล้ารับรองได้ 100% เต็มว่าชีวิตของคนคนนั้นจะเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ผมมั่นใจในพระเจ้าและเลือกที่จะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยความเชื่อเต็ม 100% นอกยังไม่นับพระพรมากมายที่ผ่านการอัศจรรย์ของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานรักษาโรคการอวยพรในชีวิตประจำวันทุกสิ่งทุกอย่างการอัศจรรย์ในสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้และพระเจ้าทรงช่วยเหลืออีกมากมายครับแต่ว่าอยากจะฝากพี่น้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประสบการณ์ของตัวท่านเอง นะครับวันนี้หลายคนอาจจะได้ยินคำพยานของผมไปนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวท่านเองท่านสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้เราทุกคนสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้เพียงแค่ท่านเชื่อในพระเยซูคริสต์อธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์แล้วประสบการณ์นั้นจะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนผมอยากจะจบด้วยการท้าทายครับว่าเราทุกคนสามารถมีประสบการณ์กับพระเจ้าได้ พระเจ้าอวยพรทุกคนได้ถ้าท่านเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ลองอธิษฐานดูนะครับแล้วชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ